สวัสดีทุกคนเลยครับ วันนี้ก็อยู่กับในประเทศซามูนะครับเป็นประเทศเปิดใหม่นะครับผมเราก็จะมาดูนะครับว่าเขาแจกอะไรบ้างนะครับ <laughs> นี่เลยครับคือของที่เขาแจกนะฮะก็จะมีเงิน 20,000 นะครับ AED นะฮะแล้วก็บัตร New Player นะฮะแล้วก็พวก Painkiller กล่องซ่อมเกาะนะครับข้าวผัดนะฮะอะไรต่างๆนะฮะประมาณนี้นะครับผมระบบที่นี่ครับก็จะเป็นระบบแปลกใหม่นะครับที่ไม่เหมือนกับที่อื่นนะฮะเขาก็จะมีระบบ skill นะฮะได้แก่ skill อันแรกนะก็จะเป็นเกี่ยวกับ skill สายพวกว่าทำงานช่างนะครับผมสายพวกซ่อมรถนะฮะอันที่2ก็จะเป็น skill damage นะฮะ skill damage นะก็ต้องสามารถอัพได้ถึงเลเวล10เลยนะครับจะสามารถ craft อาวุธของสาย damage ได้เท่านั้นนะฮะอะไรประมาณนี้อันที่3 strength นะเป็นเกี่ยวกับความแข็งแรงนะหรือว่าสายแท้งนั่นเองมันจะช่วยในการลดเวลาฟาร์มนะฮะและ skill ใส่เกราะทันทีแต่จะเป็น cooldown ตามเวลที่อัพ อันที่4นะครับคือ skill support นะฮะเกี่ยวกับพวก skill ช่วยเหลือนะครับน่าจะเป็น skill ที่เกี่ยวกับ สายนี้จะมี skill สามารถชุบได้1ครั้งแบบไม่ต้องมี AED อ๋อ skill 3เอ้ย skill ที่5ก็จะเป็น skill chef นะฮะ น่าจะเกี่ยวกับทำอาหารนะ craft ยา buff ได้ตามเลเวลที่อัพแต่ละชนิดที่ craft จะมีความหลากหลายของยานั้นๆอ๋อโอเคครับประมาณนี้นะครับระบบก็แปลกใหม่ดีนะครับเขาก็จะมีตัว market อยู่ข้างในนี้นะครับอยู่ข้างในตัว garage เลยนะครับเราสามารถซื้อของช้อปปิ้งอะไรได้นะครับสามารถช้อปปิ้งได้หมดเลยนะจะซื้ออะไรครับซื้อเกงอะไรก็ว่าไปนะเกงลุงเกงลิงมีหมดนะฮะอยู่ในร้านนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเข้าสู่เทศกาลซานตาคลอสนะฮะเขาก็จะมีแบบว่าซานตาคลอสต้อนรับเด็กๆนะฮะหรือว่าสาวๆทุกคนนะฮะก็ต้องลองมาดูนะ นี่เขาก็จะให้ตัวอาวุธมาด้วยนะครับก็คือบัตรนะฮะ บัตรแลกอาวุธนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปแลกกันนะฮะ เราจะเปิดรถ New Player ก่อนนะครับNew Player เรามาดูนะครับว่า New Player ของเรารถของเราเนี่ยมันเป็นรถอะไรนะฮะที่เขาแจกมานะครับแผนที่คร่าวๆประมาณนี้นะฮะแผนที่คร่าวๆก็จะประมาณนี้เลย นะครับก็จะมีงานหมูนะฮะงานรังผึ้งกระบองเพชรเหมืองนะฮะ process อะไรต่างๆนะ process เหล็ก process อะไรต่างๆไม้สตรอเบอรี่ตกกุ้งนะ เรเบลก็จะอยู่ข้างล่างนะครับประมาณนี้นะครับก็จะมีองุ่นด้วยมีข้าวด้วยมี ต่างๆนะมีเห็ด ประมาณนี้นะครับเยอะแยะมากมายครับงานมีให้ทำเยอะมากเมืองนี้ก็เป็นเมืองของพี่ซาบอนนะฮะ OHANA นะครับก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับเป็นเมืองเปิดใหม่ แบบใหม่กริบใหม่กริบเลยนะเดี๋ยวเราจะไปเบิกรถกันนะฮะ <coughs> แป๊บนึงนะครับ เขาก็จะแจกรถ R32 นะครับรถโลนะฮะ นี่ผมเปิดรถโลเลยนะครับในผมก็จะเอารถ R32 ขึ้นมา ผมก็จะขี่รถนะครับไปเลเวลล่างนะเพื่อไปแลกอาวุธนะฮะ เมืองค่อนข้างสวยสดงดงามนะฮะ เราก็จะไปเรื่อยๆนะฮะ เอ้ยเรเบลทางนี้ดีกว่าไปผิดทางได้กันนะ เราจะไปแลกอาวุธกันนะฮะโอ้ยเรเบลเห็นดมใหญ่ๆแล้วโอ้เป็นแบบว่าคริสต์มาสนะว้าวโหนี่คือเรเบลเขานะครับโอ้ my god สวยมากไปดูดิว่าเรเบล เราก็จะมาแลกอาวุธกันนะฮะอาวุธที่เราได้มานะครับจวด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 เลยนี่คืออะไรที่ทำที่ craft ข้าวอันนี้คือที่ craft อาวุธครับได้อันนี้คือ craft ได้เลยปะเนี่ยต้องแลกกันไหนอะน่าจะนี้ปะไม่ต้องนะครับแต่ผมดูครับอันนี้เนี่ยเลยที่เขาให้ craft นี่เราก็ craft ไม้นะครับไม้เบสบอลนะฮะ เรียบร้อยครับตีติด ติดร้อยครับไม่ต้องตกใจ นี่ก็จะตีได้ตีกระบาลได้เลยอะ โอเคแล้วก็มีไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดฟาร์มนะฮะว่ามีจุดฟาร์มอะไรบ้างนะครับมาถึงจุดเลี้ยงแมวนะครับ มาดูว่ามีแมวกี่ตัวนะเจอแมวเจอเสือดาวนะฮะมาดูกันนี่คือจุดเลี้ยงแมวนะฮะว้าวจะมีผู้เล่นนะฮะอันนี้จะเป็นคนเลี้ยงแมวนะเนี่ยเขาจะเลี้ยงแมวตรงนี้นะครับเราก็สามารถแบบว่าซื้อ แมวได้นะครับ นี่ครับคือแมวตัวละ400นะครับ เขาจะมีแมวนะครับเราก็สามารถมาเลี้ยงแมวได้นะครับ ถืบแมงเลยครับนี่คือตายตายปะ รอยเฮียเลยครับน็อกไปแล้วครับ <coughs> เรียบร้อยครับ นี่คือจุดเลี้ยงแมวนะฮะเดี๋ยวเราจะไป ฟาร์มไก่กันดีกว่า แต่นี่คือฟาร์มไก่นะฮะ ใครอยากเลี้ยงไก่นะฮะแบบว่ามีความคิดสร้างสรรค์นะแบบว่าอนาคตโตไปอยากเลี้ยงไก่นะฮะก็ลองมาเลี้ยงที่นี่กันได้นะครับเอ้ยไม่ใช่เลี้ยงไก่ครับอันนี้คือน่าจะเก็บไก่นะฮะ นี่เขาก็จะมีไก่แบบว่าไก่เป็นตัวเป็นๆเลยนะให้เราเก็บกันนะครับให้เราเอาจับไปต้มนะต้มไก่นะฮะต้มแซ่บบ้านไปนะอร่อยเลยสัตว์นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอาชีพทำไก่นะฮะ ก็ใครที่สนใจนะฮะอยากจะเล่นเมืองนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งนะฮะ วาร์ปเมืองไว้ให้นะครับผม อย่าลืมนะอย่าลืมมาเล่นกันเยอะนะครับผมเมืองใหม่ๆแบบนี้เมืองดีๆแบบนี้มีระบบ skill แบบนี้นะระบบ skill กด F5 นะครับเขาจะมีระบบ skill ขึ้นมานะครับว่าเราควรอัพอะไรนะ PTS อะไรประมาณเท่าไหร่นะครับลองมาเล่นกันดูนะครับเมืองใหม่ๆของพี่ ซาบอน OHANA ไว้เจอนะครับทุกคนราตรีสวัสดิ์ good night จุ๊บจุ๊บ